Three, two, one. Now put your hands in the air, shake your body down slow. Go on and bring it, bring it back like you never did it before.
สวัสดีครับผมนะฮะ เราก็อยู่กันในช่อง WANZ ATID นะฮะ นี่คือเกม Five Nights at Freddy's ภาคสี่นะครับ มีภาคใหม่มาแล้ว ทำไมผมถึงไม่เล่นก็คือเล่นเป็นแต่ภาคนี้แหละ ภาคอื่นมันงงไปหมด เริ่ม ไหนวัน วันไหน ไม่ใช่แล้ว เฮ้ย มาดูอยู่นั่นแหละ ดูที่อื่นบ้าง หลังไม่มี ซ้าย กดยากจัง <coughs> โอ้ย วันนี้เรามาแคสเกมดับเบิลไปเลย มีแต่พวก จี พี นี่แหละเนอะ อยู่ได้ไม่นานหรอกผม เฮ้ย ตอนแรกๆยังไม่มีอะไรหรอก ครับ เฮ้ย เดินไปเดินมาอยู่นั่นเลย ปึ๊บ ฟ็อกซี่มาทางนี้ ดูแค่นี้แหละ เฮ้ย เห็นประตูแล้ว ปกติแล้วไม่กล้าเล่นคนเดียว เพื่อท่านผู้ชมผมยอมนะ <laughs> ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ก็ไม่เหลือสิ ใครชอบกดไลค์ กดซับสไครบ์กันด้วยนะครับ นะ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น เดี๋ยวก็คงมี เราจะไม่อยู่นิ่ง เสียงก็เริ่มดังเรื่อยๆนั่นไง โอ้ หลังน่าจะมาแล้วนะ ซ้ายนี่ไม่ได้ดูอย่าโผล่มานะ ใจเย็นขวาน่ะมันมาแล้ว เฮ้ย เปิดแต่ละที กลางกลาง ดูให้ทั่วไปหมดอ่ะ <coughs> โอ้ยโอ้ย เสียงมันเดิน ดูหูแว่ว โอ้ย กดผิด ขนาดไม่ได้เดินเองนี่เดินในเกมทำไมมันรู้สึกเหนื่อยจังวะ ภาคอื่นผมเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หรอกมันงง ภาคนี้มันรู้สึกยังไงไม่รู้ ตอนนี้ก็ตีสี่แล้วนะครับ มีหน้าผมนี่แหละบังร้อย ชุบ ไม่มีวี่แววละช่วงนี้ นะ เอาสำรวจไม่หยุดเลย ไม่ให้มันเดินมา ไม่ให้มันเดินแม้แต่ก้าวเดียว <coughs> ดูขวากลางไม่ค่อยมาหรอก ตีห้าแล้ว ออกมาหน่อย รอดไหมเนี่ย กลาง เอากดผิด เดี๋ยวทรายก็มากระจบเลยคืนห้าแล้วเนี่ย โอ้ อุ้ยเกือบแล้วไหมล่ะ โอ้ เฮ้ยปัดไม่ได้ โอ้จบกันไปแล้วครับ หกโมงเช้าโอ้โห <coughs> เพื่อเป็นกำลังใจนะครับสำหรับคืนแรกของ Five Nights at Freddy's นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ โอ้โห ง่ายไปไหม <coughs> ใครชอบเกมนี้ผมรู้ว่าท่านผู้ชมรู้จักเยอะนะครับ แต่ก็จะติ๊กหุ้ยทิ้งลิงก์เอาไว้ข้างล่างก็แล้วกัน สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ